อ๋อป้าให้ลูก ประสบความสำเร็จในหน้าที่นะและถึงก็ให้ใจเย็นให้มาก
ครับ อ่า
เพราะว่าอยู่กับแบบ เยอะ คล้ายๆเด็กประเภท
<laughs> อ๋อแค่แค่เด็กบกพร่องเด็กพิเศษอ่า
เออเออนั่นแหละต้องใจเย็น
ใช่สิ่งหนึ่งที่ต้องใจเย็นมาก
ใจเย็นเออใจเย็นให้มากที่สุดถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม เด็ก
ในหน้าที่
อืมขอบคุณมากนะป้าป้าบอกว่าต้องใจเย็นขอบคุณมากมาก
อ่า จ้า เออใจเย็นที่สุดเลย
อ่าระยะเวลาสี่ปีป้าขายของตรงนี้มากี่ปีแล้ว
อืม อืม
ถ้าจำความได้
สิบปีได้มั้ง
สิบปีก็ขอให้ป้าอยู่อีกมากกว่านั้นขอให้อายุยืนยาวนาน
เออ เออ เราไม่มี
นี่ทุกคนวิจะบอกว่าระยะเวลาสี่ปีที่วิอยู่มหาลัยนะฮะทุกๆเช้านะจันทร์ถึงศุกร์วิจะก็แวะซื้อร้านป้านะทุกคนตรงนี้นะเพราะว่าในมหาลัยไม่มีตรงไหนและที่ขายของที่นี่ทีเดียวนะเปรียบเสมือนเซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ตอนนี้ป้าอยู่นี่นะทุกคนป้า ป้าเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่เจอกันแล้วนะฮะเพราะว่าต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองก็เจอกัน
อ่าอ่าอ่า เออ
รับปริญญาหรือมาส่งเอกสารอะไรนะฮะเพราะว่าวิก็ต้องไป
เออรับปริญญาเออเออเออ
ทำหน้าที่ของตัวเองนะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องถ่ายรูปชุดครุยแล้วนะทำไปคำร้องขอจบ
จ้า อืม อ๋อพอพอพอฝึกงานเสร็จก็จบเลย
อืม คิดถึงผมไหมป้า
อืม
คิดถึงไหม
คิดถึงเลยของ
ที่แบบอยู่แบบวุ่นวายอยู่หน้าร้านป้า
เออเออเออคิดถึง
บ้าบ้าบอๆเนาะ
เออเออคิดถึงนั่นแหละ
ผมก็คิดถึงป้า
เออ จบแล้วเลย
จบแล้วก็ต้องมาหาใช่ไหมป้าอืม
สามปีอืมอืมสามปีจบแล้ว
อ่ะป้าป้าอวยพรให้ผมหน่อยผมจะไปฝึกสอนแล้ว
อืม อ๋อป้าให้ลูก ประสบความสำเร็จในหน้าที่นะและถึงก็ให้ใจเย็นให้มาก
ครับ อ่า
เพราะว่าอยู่กับแบบ เยอะ คล้ายๆเด็กประเภท
<laughs> อ๋อแค่แค่เด็กบกพร่องเด็กพิเศษอ่า
เออ เออนั่นแหละต้องใจเย็น
ใช่สิ่งหนึ่งที่ต้องใจเย็นมาก
ใจเย็นเออใจเย็นให้มากที่สุดถึงจะประสบความสำเร็จ
อืม เด็ก
ในหน้าที่
อืมขอบคุณมากนะป้าป้าบอกว่าต้องใจเย็นขอบคุณมากมาก
อ่า จ้า เออใจเย็นที่สุดเลย
อ่า ระยะเวลาสี่ปีป้าขายของตรงนี้มากี่ปีแล้ว
อืม อืม
ถ้าจำความได้
สิบปีได้มั้ง
สิบปีก็ขอให้ป้าอยู่อีกมากกว่านั้นขอให้อายุยืนยาวนาน
เออ เออ
ขอให้ทำแบบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะขอให้ร่างกายแข็งแรงและรวยแบบปังปังแบบจึ้งจึ้งไปแล้วนะครับป้า
อืมอืมอืม อืมอืม เออเออเออ ป้าให้ลูกโชคดีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะ
ครับผม ครับ ไปแล้วทุกคนขอบคุณมากนะป้า see you.
เออ เออ เออ